นี่ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับเกม ฟรีไฟ กับช่องKORN ฟรีสไตล์เช่นเคยเลยนะครับผม ใครนะครับที่กำลังหัดเล่น ฟรีไฟ ใหม่ๆนะครับผม ต้องรู้อะไรบ้างนะครับต้องทำอะไรก่อนบ้างนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแนะนำไอเทมเสริมนะผมสำหรับผู้เล่นใหม่ ฟรีไฟ เนาะว่าอันนี้คืออะไรอันนี้ เป็นยังไงนะผม แล้วก็ใช้ยังไงนะครับ สำหรับไอเทมเสริมนะครับที่คนใช้มากที่สุดใน ฟรีไฟ นะครับผม ผมก็จะมาแนะนำครับว่าใช้ยังไงนะผม แล้วก็ทำยังไงบ้างนะครับ เราก็กดมาตรงที่สี่เหลี่ยมข้างล่างเลยครับผม อย่างแรกนะครับก็คือนาฬิกา ไปดูกันเลยครับว่าใช้ยังไงนะครับผม สำหรับไอเทมเสริมนาฬิกานะครับผม ถ้าเราจะลงจุดไหนนะครับเราก็ mark ไว้นะผมนี่ผมก็จะลง โรงงานนะครับผม สำหรับ ที่ผม mark ไว้นะครับ ถ้าไอเทมนาฬิกานะครับถ้าเราโดดลงนะครับผมมันจะเป็นวงกลมสีเหลืองๆเห็นไหมนี่ครับอยู่ตรงที่เรา โดดลงนะครับถ้ามีใครลงด้วยนะครับผมมันจะเป็นจุดสีแดงนะครับ ตามในคลิปเลยนะครับผม มันจะเป็นจุดสีแดงนะผมว่ามีใครลงกับเราบ้างมีกี่คนนะครับ สำหรับไอเทมเสริมนาฬิกานะครับผมก็จะประมาณนี้ อย่างที่สองนะครับ ก็คือตาล่าสังหารนะครับนี่ครับ ที่ผมติ๊กไว้ครับเป็นสีเหลืองๆนี่เนาะ ตาล่าสังหารนะครับ ไปดูนะครับว่าใช้ยังไงนะครับผม สำหรับตาล่าสังหารนะครับให้เรากดตรงนี้ก่อนนะครับผมเพื่อเราจะเปิดตาล่านะครับผมให้เรากดตรงที่ผมวงไว้นะครับ ตาล่าสังหารนะครับ ถ้าเราฆ่าคนใดคนหนึ่งได้คนแรกนะผมเราจะมีของในตัวที่เราฆ่าคนแรกได้นะผมจะเป็นของที่เป็นรูปดอกจันเห็นไหมครับที่อยู่ในตาล่านะผม ถ้าเราเปิดตาล่าเราฆ่าคนแรกได้มันก็จะมีของให้ทุกคนนะครับผม ฆ่าเฉพาะคนแรกนะผมฆ่าคน2คน3มันก็จะมีของในตัวมันอยู่แล้วนะครับ อย่างที่3นะครับ ก็เป็นแผนที่เสบียงนะครับผม สำหรับแผนที่เสบียงนะผมก็ จะให้ดูครับว่าใช้ยังไงนะครับผม สำหรับการใช้แผนที่เสบียงนะครับให้เรากดติ๊กไปตรงนี้ครับที่ผมวงไว้เลยนะครับผม กดติ๊กไปเลยนะครับเรากดติ๊กแล้วมันจะ mark จุดให้เรานะครับว่าเราต้องโดดลงตรงไหนครับนี่เป็นรูปเหมือนกล้องนะครับผมเป็นสีเขียวนะครับผมตามในแผนที่เลยเนาะ เห็นไหมครับเนี่ยครับที่ผมจะโดดลงไปนะครับคือแผนที่เสบียงของเรานะครับผม ถ้าเราโดดลงไปตรงนั้นนะครับมันจะมีของให้เราอยู่แล้วนะครับผมสำหรับแผนที่เสบียงของเราเนาะ ถ้าเราโดดลงตรงที่เรา ไปเอาแผนที่เสบียงแล้วเราต้องวิ่งไปจุดสีทองทองนะครับผม วิ่งไปเลยครับ มันจะมีคำว่าเปิดหรือว่าใช้นะครับผม ให้เรากดเปิดหรือกดใช้เลยครับ ถ้าเรากดเปิดแล้วครับมันจะมีของให้เรานะครับมีปืนมีเกราะมีกระเป๋านะครับผม อย่างที่4นะครับ AirDrop นะครับผม AirDrop นะครับ ก็ไปดูเลยครับว่าใช้ยังไงกันนะครับผม สำหรับ AirDrop นะครับ มันจะให้เราโยนนะผม เราโยนได้ทุกที่ครับแต่ห้ามไปโยนอยู่ในบ้านนะครับผมถ้าเราโยนแล้วนะครับ เราอยู่ห่างไว้นะผมเราอย่าไปอยู่ใกล้นะครับถ้าเราอยู่ใกล้มันอาจตกลงมาทับเราตายได้นะครับให้เรายืนอยู่ห่างๆจุดที่เราโยนนะผม จากนั้นเราก็รอให้มันลงมาแล้วเราก็ไปเก็บของเลยนะครับสำหรับการใช้ AirDrop อย่างที่5นะครับกองไฟ ก็ไปดูกันเลยครับว่าใช้ยังไงนะครับผม สำหรับกองไฟนะครับผมเราจะใช้ได้ต่อเมื่อจุดกองไฟเป็นสีขาวเข้มนะครับผมแล้วก็เลือดเราลดนะครับผม ถ้าเลือดเราลดเราก็จุดกองไฟได้เลยครับมันก็จะเพิ่มเลือดเพิ่ม EP ให้เรานะครับผมถ้าเลือดเต็มเราก็เพิ่มได้นะผมแต่มันจะเพิ่มแต่ EP นะผม สำหรับผมนะครับเอาไว้ใช้สำหรับตอนเลือดลดมันจะดีกว่านะครับผมสำหรับกองไฟเนาะ อันนี้ก็จะเป็นความรู้ในแมปเนาะสำหรับนะครับเราเล่นทีมเล่นคู่นะครับผม มันจะมีวงชุบเพื่อนเนาะเป็นจุดสีฟ้าๆนะผมเป็นรูปหัวใจนะครับผมดูในแผนที่ก็ได้นะครับ ถ้าเรามาจุดสีฟ้าเป็นรูปหัวใจนะผมจะมีวงตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนเราตายนะผมเราแค่มายืนในวงก็ได้ให้ จุด เนี่ยครับเป็นขีดสีฟ้าๆเนี่ยครับเป็นรูปหัวใจให้มันเต็มนะผมเพื่อนเราก็จะเกิดมาใหม่นะผมสำหรับ วิธีใช้ วงชุบนะครับ สำหรับกล่อง อาวุธนะครับผมถ้าเราเจอที่ไหนถ้ามันยังไม่เปิดเราก็มา กดใช้งานมันก็มีของให้เราเหมือนกันนะครับผม มีปืนมีระเบิดมีกระเป๋ามีเกราะเหมือนกันนะผม อย่างสุดท้ายนะครับ AirDrop นะผมถ้าเราเจอที่มีแสงอยู่ครับเราก็วิ่งไปเก็บของได้เลยนะครับแต่เราก็ระวัง ตีอื่นหรือ คนที่ยิงเราได้นะผมว่าถ้ามันมีแสงมันจะชอบวิ่งมานะผมมันจะเจอเรานะครับเราก็ระวังหน่อยนะครับผมถ้าเราวิ่งมาตรง AirDrop ตรงนี้นะครับผมจะมีของดีๆเยอะนะครับผม มีเกราะมีปืนดีๆนะครับผม สำหรับไอเทมเสริมที่ผมพูดไปนะครับ ก็เอาลองไปใช้กันดูนะครับว่า แบบไหนดีแบบไหนที่เราต้องการนะครับผม ว่า อันไหนดีที่สุดอันไหนที่เราใช้มากที่สุดนะครับผมว่ามันดีต่อเรานะผมก็เอาไปลองใช้ดูนะครับสำหรับมือใหม่หัดเล่น Free Fire นะครับผม ใช้ได้จริงนะครับผมช่วยเราได้เยอะเลยนะครับ สำหรับช่องผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปผมได้เลยนะครับผม ถ้าผมรู้ผมก็จะมาตอบนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ